เดี๋ยว วันนี้เวลา ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง อืม เอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง แชร์ไปก่อน ห้ามส่งเลขบัญชีเด้อห้ามส่งเลขบัญชีใครส่งเลขบัญชีจะไม่ได้ตังค์เด้อ ใครส่งเลขบัญชีไม่ได้ตังค์เด้อแต่แชร์ก่อนจะแจก อืม นะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสิบสามเวลาสามทุ่ม เวลาสามทุ่มเดี๋ยว นี่ ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง อืม ถึงสามทุ่มครึ่ง ดูเวลาด้วย สรุปบวกไหมกินหมูโถ เอาหมูมาให้เชือด ได้เท่าไหร่ได้สิบได้ห้าล้านไงคนละห้าล้านกินหมูอ่ะกินหมูแชร์ก่อน อืม ขอบุหรี่ดูตัวตลอด อืมเกือบตายละโถมันอ่อยหมูอ่ะต้องอ่อยให้หมูก่อนนะหมูหมูนุ่มนิ่มอ่ะ เสี่ยครับแล้วเสี่ยเล่น ดับเบิลยู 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 แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่งไหมครับเล่นเล่นเล่นเพิ่งเพิ่งเล่นวันนี้แหละแต่ก็ได้ตังค์มาจริงอืม อย่าถามอย่าถามเรื่องเรื่องการพนันเยอะนะอย่าถามเรื่องเว็บการพนันเยอะนะเพราะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ชักชวนให้ใครเล่นการพนัน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวไอ้พวกเกียร์มันก็ไปบอกว่าเราชักชวนอีกอืม เราไม่เคยขอร้องให้ใครมาเล่นเลยมีแต่คนถามเราว่าเอ้ยเล่นที่ไหนเล่นที่ไหนเล่นที่ไหนเราเบื่อ เข้าใจป่ะแชร์ไปก่อนเดี๋ยวจะแจกคนละพันพันคนนี่ไง ตามสัญญานี่ไง อืม ย้ำวันที่อีกทียี่สิบเก้าเดือนห้าเวลาสามทุ่ม แชร์ไปก่อนนะ อืมห้ามส่งเลขบัญชีมาเด็ดขาดถ้าใครส่งคืออดเงินเลยจะแจกคนละพันเดี๋ยวปักหมุดปุ๊บเดี๋ยวทักไปหาเองเอาส่งเลขบัญชีมา ดูเวลาก่อน ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง นอกนั้นปลอมหมด ไลฟ์จากเฟซตัวเองผู้ติดตามล้านห้าถ้าไม่ใช่จากเพจอื่นนี่ไม่ใช่กูแล้วนอกนั้นคลิปปลอมปักหมุดใหม่หลอกคนเหมือนเดิม นะใครอยากเล่นเนี่ยใครอยากจะเล่นเฮียอะไรเนี่ยไม่ต้องมาถามกูถามว่าเว็บไหนเงินชัวร์เงินเงินไม่ชัวร์ เนี่ย ดับเบิลยู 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 แอล เอ กาแล็กซี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม เนี่ยเงินชัวร์แต่กูไม่สนับสนุนให้ใครเล่นการพนันต้องบอกก่อนเลยนะ เย็ดแม่เดี๋ยวมาหาว่ากูไป ชวนคนเล่นการพนันอีกไอ้เหี้ยแล้วก็มาถามกันเต็มแชท อืม ก็หมื่นคนก็แจกเลยคนละพันไงคนละพันหมื่นคนไง ก็ต้องแชร์กันไปก่อนคนละพันหมื่นเอ้ยคนละพันพันคนในสัตว์เดี๋ยวเลยล้านได้มาห้าล้านแจกล้านหนึ่งผิดอ่ะ อืม เสี่ยครับวันนี้เสี่ยกินหมูมากเลยครับโอ้โห ผมต้องบอกว่า นี่คือปรมาจารย์เกานะนี่อาเกาแห่งเมืองไทยนะจะไปแพ้พวกรถคงรถแข่งมึงบ้าวะ นะ เหมือนเอามีคนเอาเงินมาให้ใช้อ่ะเออใช่ป่ะ
ไม่เห็นจะทำอะไร
พวกหมูสนาม ไม่ได้เยาะเย้ยนะต้องบอกก่อนไม่ได้เยาะเย้ยเออดูหน้าด้วยไม่ได้เยาะเย้ยเออ
เดินเข้ามาโดนเชือดเหรอ เดินเข้าเล้าเหรอ
ไอ้เหี้ยแข่งรถแต่เสือกจะมาเล่นไพ่บ้าเปล่าวะ
เออ ก็เดินเข้าเล้าไง
อืม ห้ามส่งเลขบัญชีใครส่งเลขบัญชีไม่ต้องเอาเลย
เออเดินเดินเข้าเล้าเฉย
อืม
นัดไปสนามแข่งกูยังหนีหน่อย
แต่มาท้าผมแข่งรถผมไม่สู้นะกูขับรถไม่แข็ง
ปั่นจักรยานได้อยู่
ปั่นจักรยานได้อยู่กูขับรถไม่แข็ง หมูนุ่มๆค่ะใช่ เสี่ยครับ ดับเบิลยู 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 แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่เปิดมาใหม่แล้วครับใช่ใช่ใช่แต่เครือเครือ แอล เอ Galaxy หนึ่งแหละแต่ว่า เงินชัวร์ไม่ต้องกลัวเงินไม่มีโดนโกงแต่อาจจะมีช้าหน่อยนะมีช้าหน่อย แต่เรื่องโดนโกงมันไม่มีไงอืมปลอดภัยใครเล่นหลักแสนหลักล้านหลักหมื่นหลักหลักร้อยล้านหลักอะไรเล่นได้ไงเพราะเขาแทงได้เปิดละล้านมันเต็มที่ได้ก็ได้สิบยี่สิบล้านอ่ะ อืม สอนผมเล่นหน่อยกูไม่สอนใครเล่นทั้งนั้นไม่ไม่มีสอนวันที่เท่าไหร่นี่ ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสิบสาม เวลาสามทุ่มเย็ดแม่กลับหัวกลับหางอีก กลับหัวกลับหางอีก อืมเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อน ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มครึ่งจบไลฟ์สดที่สามทุ่มครึ่ง เวลาสามทุ่มจบไลฟ์สดที่สามทุ่มครึ่งนะ ระวังเกียร์มันก๊อปไป ไลฟ์สดนี้ถ้ามาจากเป็น จากเพจจากอะไรจากเฟซปองเฟซปลอมอะไรต้องดูด้วยนะผู้ติดตามมีที่ล้านห้า แล้วผู้ติดตามเนี่ยมันเขียนปลอมได้หมดต้องบอกว่ามันเขียนปลอมได้หมดให้ดูผู้ติดตามที่มีรูปติ๊กถูกรูปติ๊กถูก ร้อยคนครบหมื่นก็จะแจกคนละพันไงอืมพันคน อืมล้านหนึ่งแต่แม่มันมันเหนื่อยตรงโอนเนี่ยแหละมึงเข้าใจป่ะมันเหนื่อยตรงโอนเนี่ยแหละ อืม แม่งโอนไม่ไหวด้วยเฮีย วันเนี้ยวันเนี้ยแจกให้ครบพันแล้วกันแต่วันนี้เอาไปร้อยคนก่อนดีกว่าแสนหนึ่งเอาไปร้อยคนก่อนวันวันเนี้ยคือโอนพันคนนี่มึงคิดดูตากูตากูต้องแฉะมากอะ วันนั้นฝากไปยี่สิบล้านพนักงานไม่ยอมปรับเครดิตให้พ่อ พ่อโอนไปสองร้อยเออก็มึงโอนสองร้อยจะปรับยี่สิบล้านก็พ่อมึงตายไงเพนโซ พี่เห็นผมปะเนี่ยเห็นหมดอะ แต่มันตอบไม่หมด เอาคนครบหมื่นปุ๊บมึงช่วยกันแชร์ก่อนคนครบหมื่นปุ๊บเดี๋ยวเริ่มแจก ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสิบสามเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งไม่ใช่ยี่สิบเก้าเดือนห้า หกสามไลฟ์สดปลอม จบ ถ้าใครโง่ก็ไป เสียครับเก้าหนึ่งหนึ่งนี่เล่นหลักล้านได้ไหมครับได้เบอร์เว็บ L คือ แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง แอล เอ Galaxy หนึ่ง แอล เอ Galaxy แปดแปด สามเว็บเนี้ยเนี่ยมึงเล่นไปเหอะสิบยี่สิบล้านก็แล้วแต่พวกมึงแต่ คนที่เล่นไม่เป็นอย่าเสือกไปเล่นเดี๋ยวหมดตัวง่ายๆนะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าไม่สมควรเล่นตามเด็ดขาด อืม เสียครับเขาบอกเสียโดนคดีฟอกเงินมึงถามกูฟอกตรงไหนต้องเอาเอาแฟบมาขัดเงินเหรอไอ้บ้าฟอกพ่อฟอกแม่มึงเย็ดแม่หนี้สินลุงลัง
ใครจะไปรู้
เฮีย ใครจะรู้ว่ากูหนี้สินลุงลังขนาดไหน
ทุกวันนี้กูก็กินกะเพรา
อืมแป๊บซี่ยังกินแป๊บซี่ถุงเลยสัตว์
กูกินกะเพรา
อืม ก็แชร์ไปก่อนซิเดี๋ยวจะแจกกูบอกคนครบหมื่นแชร์ไปก่อน จะร้องเพลงรอร้อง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 เพลงรอคนให้ครบหมื่นแล้วค่อยแจก หากฉันจะรัก รักใครสักคน เรื่องของเหตุผล สำคัญน้อยกว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพราะอยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป ใครจะมอง ลืมละ อืม เอาให้ครบหมื่นก่อน ใครจะมองยังไงฉันคิดว่าไม่สำคัญ แค่รู้ว่ารัก รักเธอจนหมดใจ ไม่รู้ตรงไหนขอเพียงแต่ให้เป็นเธอพอ <laughs> กูจะร้องไม่เพราะเรื่องของกูเข้าใจป่ะเสียงกูไอสัตว์กูอายเอง อืม ถือป้ายไฟพ่อมึงนี่ถือป้ายนี่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้ากูกลัวเกรียน ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสิบสาม สามทุ่ม อืม ลูกโป้เหมือนเหงาเหงาดิเพิ่งมาไลฟ์สดไอสัตว์อืมเอาคนไม่ครบหมื่นกูไม่แจกอืมไม่ช่วยกันแชร์กูไม่แจก นี่ตัวจริงไม่ใช่เทปไอสัตว์เทปมึงไปดูเป็นหมื่นตัวจริงมึงดูแปดพันหมื่นฝ่าบ้าเปล่า ลูกคอเหมือนพิมพ์นาคำไฮคุยแล้วพิมพ์นาคำไฮกูไม่รู้จัก อืม ที่เขาว่าสวย เขามองกันอย่างไร ที่เขาว่ารู้เขาดูมันที่ตรงไหน <laughs> เสียครับถ้าผมจะสมัครเว็บตามเสียแล้วเล่นได้ผมขอได้เงินถ้าเสียผมเสียให้เสียใจแม่มึงตายอืมแม่มึงตาย ไม่ต้องไปเล่นไหนสัตว์อย่าไปเล่นเลย นะยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งถ้าสามทุ่มครึ่งไปแล้วก็ไม่ใช่กูแล้ว อืม สวัสดีค่ะอ้าวส่งเลขบัญชีมา ซูชินี่ส่งเลขบัญชีมาไม่ได้ตังค์เลยนะครับผมขออนุญาตลบคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ตังค์แล้วนะครับอืมใครส่งเลขบัญชีมาไม่ได้ตังค์เลย อืมอุ๊ย อ่านี่ลีดไงจะใครล่ะส่งเลขบัญชีมาลบคอมเมนต์ไม่ได้ตังค์เลยชื่อลีดลบไปหมดแล้วอืม อ่าตอนนี้ อ่ะเจ็ดพันก็เริ่มแจกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะไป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  ใครพิมพ์คำว่า เสี่ยโป้รวยๆแล้วก็แคปแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์ เอาไปเลย พิมพ์คำว่าเสี่ยโป้รวยๆปุ๊บผมจะเอาปักหมุดขึ้นปุ๊บปักหมุดขึ้นปุ๊บ แล้วก็ผมจะแจกคนนั้นเลยเอาหนึ่งสองสามเริ่ม อืม เสี่ยครับเบอร์ไวเว็บ แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง ดอท คอม เว็บใหม่เหรอครับเออแต่ก็เงินชวนและแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แอล เอ Galaxy หนึ่งมันช้าเดี๋ยวนี้ถอนเงินก็ช้าแต่ว่าเงินมันชัวร์ก็จริงแต่ว่ากูว่าเล่นที่ แอล เอ Galaxy หนึ่ง แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง แอล เอ Galaxy แปดแปดนี่แหละเพราะเวลากูถอนเงินแล้วมันหลักละหลักละกูหลักล้านกูก็เสียวๆเล่นที่นี่ดีกว่า ซี่ไหมซี่ดิ เอาใครใครพิมพ์คำว่าเสี่ยโป้รวยๆมาปุ๊บผมเปิดตามาปุ๊บผมเห็นใครปุ๊บผมจะปักหมุดขึ้นเลยนะ หนึ่ง
โป้ใช้อยู่ในสองมือ
สอง สามพึบ โอ้โหนี่เจอเลยบงกฎ บงกฎ นี่บงกฎ นี่ บงกฎ เดี๋ยวใช้ใช้เฟซทักไปก่อนใช้เฟซนี้ทักไปก่อน บงกฎ ระวังเฟซปลอมกันด้วยนะทุกคนระวังคลิปปลอมไลฟ์สดไปด้วยนะ เดี๋ยวบงกฎเขียนยังไงว่าบงกฎ B O N G นี่บงกฎได้ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ เลขบัญชี นะครับนี่ทักละบงกฎเลขบัญชี บงกฎบุญลุงสุขบำรุงสุขดูก่อนว่าแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์หรือเปล่า อ่าบงกฎแชร์จริงแต่ไม่ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าห้ากลุ่มหรือเปล่านะ อ่า เออ เอาบงกฎบอกสละสิทธิ์ล้อเล่นไม่เอานะครับ ล้อเล่นไม่เอาอ่ะเอาลงก่อนเลยล้อเล่นไม่เอาอ่ะไปปั๊บล้อเล่นไม่เอาปึ้งหลบไป อืม คนอื่นเขาจะเอา นะ อ่ะต่อไปเลยนะ อ่าเริ่ม สมพร อ่าสมพรปึ๊บ นะสมพร สมพร อ่าสมพรเดี๋ยวต้องทักหาสมพรก่อนนะครับอืมเดี๋ยวจะทักหาสมพรก่อน S O M P O R N P O R N S U E S A N อืม สมพร อ้าวไม่ขึ้นอีก อืม อ่าขึ้นแล้วครับสมพรเป็นป้านะครับเป็นป้า อืมได้หนึ่งพันบาทนะ อืม ผมทัก แชท Facebook ไปนะครับส่งข้อความมาให้ผมด้วยเลขบัญชีนะครับส่งข้อความมาให้ผมด้วยเลขบัญชี อืม ย้ำอีกทียี่สิบเก้าเดือนห้าหกสิบสาม เวลาสามทุ่มนะครับอืม คราวนี้เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า นะเอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการที่แบบว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเลือกคน เลือกคนแชร์ ใครแชร์แล้ว ใครแชร์แล้วส่ง ส่งมาให้ผมที่ข้อความแชทผม นะครับเดี๋ยวผมจะแจกดูด้วยนะครับ ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสามเวลาสามทุ่มผมจบไลฟ์สดแล้วนะ ส่งแชทมาให้ผมส่งแชทมาให้ผมนะครับอืม ส่งแชททาง Facebook ที่ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยก็คือเฟซเฟซจริงมีเฟซเดียวของผมนะครับ นะครับส่งมาเลยตอนนี้เลยผมจะไล่ตอบนะครับ อืม เออเร็วๆด้วยเร็วๆด้วย อ่าเร็วๆผมดูอยู่ ใครแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแชร์นะ เส เสี่ยโป้ครับ ผมเล่นหลักล้านหลักสิบล้านแต่ตอนนี้ผมมีเงินร้อยหนึ่งไม่ทราบว่าผมฝากเงิน แอล เอ Galaxy หนึ่งไปแล้ว เขาจะให้เครดิตผมได้ไหมคืออะไรวะไม่เข้าใจ เสี่ยโป้ครับผมมีอยู่สามล้านจะฝาก แอล เอ Galaxy หนึ่ง ถ้าเสีย ไอ้ถ้าได้เสี่ยโป้รับผิดชอบไหมครับมันไม่โกงมึงหรอกมึงเอาไปเลยอืมมันไม่โกงมึงหรอกนะเก้าหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเนี่ย L A G A L A X Y หนึ่งกับเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่โกงมึงหรอกมึง add ไปเถอะแต่ว่ากูไม่แนะนำให้ใครเล่นการพนันนะมึง add ไปเราเอง อืม นะครับ อืมเอาเริ่มเลยนะผมจบไลฟ์สดแล้วนะใครจะเล่นก็เล่นเอาเองกันแล้วก็ ต้องบอกว่ามีหมูมาให้ผมเชือดวันนี้ผมก็เลยเอาตังค์มาแจก แชร์แล้วส่งส่งส่งข้อความมาให้ผมในเฟซที่ผมไลฟ์สดนี่คือเฟซจริงผมผู้ติดตามล้านห้านะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนห้าหกสาม เวลาสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง อืม ไปแล้วนะ จบไลฟ์สดที่สามทุ่มครึ่งนะครับ จบไลฟ์สดที่สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวมันยังไม่ถึงสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวพวกก๊อป มันยังไม่จบที่สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวพวกก๊อปเอาให้จบที่สามทุ่มครึ่งก่อน อืม ตอนนี้แชทผมเด้งเป็นฟันไฟมากเลย อืม เสี่ยครับ แอล เอ Galaxy หนึ่งช้ามากครับ ทุกวันนี้ฝากเงินเร็วแต่ว่าถอนช้ามาก ก็ต้องรออ่ะ คนมันเยอะทำอะไรเขาทำอะไรไม่ได้ ก็ไปเล่นเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งไง เก้าหนึ่งหนึ่งก็ดี แปดแปดก็ดี แอล เอ Galaxy แปดแปด แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง อืม สามเว็บที่ที่เล่นอยู่ แต่ว่าไม่ไม่แนะนำให้ใครเล่น ใครเล่นอยู่แล้วไม่อยากโดนโกงก็ไปซะ อืม ตอนนี้แชทเด้งมากเลย เหลืออีกห้านาทีอ่ะ ก็ต้องไลฟ์จบไลฟ์สดให้จบก่อน อืม ทักทางข้อความมานะครับ ห้ามห้ามส่งเลขบัญชีทางทางหน้าเฟซนะ ทางหน้าเฟซบล็อกเลย อืม เดี๋ยวจะไล่ตอบเด้อ อืม งั้นผมไปละ ราตรีสวัสดิ์